เข้ามาจองงานที่ร้านได้อะไรบ้าง พี่ๆเข้ามาจองงานเราเลี้ยงต้อนรับพี่ๆหนึ่งโต๊ะนะครับ แล้วแต่งานมากงานน้อยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นกันเองแบบนี้นะครับ เลี้ยงอาหารและเครื่องดื่ม เราก็นำมาให้ชมกันนะครับ ทางเราคุยง่ายได้ของแถมเช่นเคยครับ เมนูแซ่บๆเสิร์ฟร้อนๆถึงโต๊ะนะครับ ปริมาณหน้าตารสชาติอาหาร วันจองแบบไหนวันงานก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ พี่ๆได้แบบนี้ทั้งหมดครับ และเรามีบริการให้คำปรึกษาวางแผนก่อนจัดงานนะครับ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ทางเราไม่มีนโยบายให้ชิมฟรีนะครับ ให้พี่ๆนั้นตัดสินใจก่อนเข้ามาจองงานนะครับ หรือไม่สะดวกเข้ามาจองที่ร้านสามารถจองออนไลน์ได้นะครับ มีทอนมีแถมเช่นเคยครับ ก็ขอให้พี่ๆนั้นโทรทักถามกันเข้ามาก่อนนะครับ เราจะได้จัดเตรียมโต๊ะและอาหารไว้ต้อนรับพี่ๆครับ เข้ามาวันไหนเวลาไหนมากี่ท่าน ทางเราจำกัดในการรับงานนะครับ เพื่อควบคุมคุณภาพงานครับ
บ่มีไผกิน